เริ่มต้นเรื่องดีๆเรื่องแรกในวันนี้คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงแมวสีสวาดเนี่ยหลายคนนึกถึงแมวไทยที่มีลักษณะสีเทาๆอมเขียวนะคะซึ่งก็มีความเชื่อว่าถ้าใครได้เลี้ยงแมวสีสวาดเนี่ยก็จะมีแต่โชคลาภเข้ามาวันนี้ดีดี้จะพาคุณผู้ชมไปดูแมวสีสวาดเหมือนกันแต่เป็นแมวสีสวาดสายพันธุ์ใหม่นั่นก็คือสายพันธุ์สีทองว่าแต่จะสวยงามขนาดไหนต้องไปดูภาพใกล้ๆกันค่ะนี่คือแมวสีสวาดสายพันธุ์สีทองนะคะที่ทางคุณพรเทพชูศักดิ์ธนาเดชประธานกลุ่มอนุรักษ์แมวโคราชเมืองพิมายได้ค้นพบความแตกต่างกับแมวสีสวาดทั่วไปก็คือขนทั้งตัวจะมีสีน้ำตาลอมเทาผสมสีทองอยู่คุณผู้ชมเกิดจากความผิดปกติของลักษณะสีขนซึ่งถ้าโตขึ้นกว่านี้เนี่ยสีจะยิ่งชัดขึ้นไปอีกโดยลักษณะนี้นะคะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆค่ะตั้งแต่ทำกลุ่มอนุรักษ์แมวมาก็เพิ่งเจอไม่กี่ตัวเอง คุณพรเทพชูศักดิ์ธนาเดชนะคะประธานชมรมอนุรักษ์แมวเล่าให้ฟังนะคะนอกจากสีขนที่แตกต่างจากแมวสีสวาดทั่วไปแล้วอะค่ะถ้าเราไปดูลักษณะที่โดดเด่นนะคะอยู่ที่นิสัยของแมวคุณผู้ชมขี้เล่นขี้อ้อนเฉลียวฉลาดมีความร่าเริงเป็นพิเศษโตเร็วแข็งแรงเมื่อโตขึ้นคุณผู้ชมเมื่อสักครู่เห็นตาเนาะตาจะมีสีเขียวที่ชัดเจนและสังเกตทั้งตัวค่ะก็จะมีสีขนดอกเหลาเสมอกันทั้งตัวเลยจะมีความสวยแล้วก็มีเสน่ห์นะคะใครเห็นใครเลี้ยงการันตีเลยว่าต้องหลงรักแน่นอนนะคะแมวสีสวาดสายพันธุ์สีทองนี้ปัจจุบันทางกลุ่มมีทั้งหมดหกตัวหลังจากนี้ก็เตรียมที่จะขยายพันธุ์ไว้เพื่ออนุรักษ์ต่อไปค่ะสำหรับแมวสีสวาดนะคะมีถิ่นกำเนิดที่ตำบลรังกาใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาค่ะเป็นแมวขนาดกลางขนสั้นสีสวาดเทาอมเขียวในตาใหญ่สีเขียวสดใสเป็นประกายเมื่อยังเป็นลูกแมวอยู่ตาก็จะเป็นสีฟ้าโตขึ้นเนี่ยตาก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสดคุณผู้ชมนับเป็นแมวแห่งโชคลาภเลยนะคะผูกพันกับคนไทยมาอย่างช้านานเชื่อว่าใครเลี้ยงไว้ก็จะมีแต่โชคดีจะมีแต่โชคลาภเสริมสิริมงคลเข้ามาในชีวิตนี่แหละค่ะคุณผู้ชมนับว่าเป็นแมวสีสวาดสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์สีทองนั่นเองค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ